ฤกษ์งามยามดีมาให้อาหารทางใบ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า อายุ เก้าสิบ วัน กำลังออกรวงกำลังสิกลม กำลังสิกลมเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เจ้าของก็มาสังเกตการเฝ้าเบิ่ง ให้ผู้ปฏิบัติการให้อาหารทางใบ ถ้าสนใจทักมา มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาข้าวเหนียวน่านห้าเก้าไปไว้ ถ้าเฮ็ดแนว พี่น้องเอ้ย สนใจทักมาเด้อค่ะเด้อ ทักมาเด้อค่ะเด้อ เพื่อนนะ กำลังแซ่บกำลังนัว แดดพอดี